สำหรับคนที่ใช้ DJI Osmo Pocket สาม นะครับ สิ่งหนึ่งที่หายากมากๆในตอนนี้ก็คือเรื่องของฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์คืออะไร ฟิลเตอร์ก็คือเป็นแผ่นเล็กๆ เหมือนติดอยู่หน้าเลนส์กล้องทั่วไปครับ กันรอย เป็น ซี พี แอล เป็น วี เอ็น ดี นะครับ เป็น Variable ต่างๆ ตอนนี้หายากนะครับ แล้วก็ตัวของ DJI เองก็หายากมากๆ เช่นเดียวกัน แล้วของนาน ก็มีทางเลือกนะครับ มีทางเลือกก็คือเป็นของ K&F นะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ใดๆบน DJI Osmo Pocket สาม นะครับ เพราะว่าอยากให้ดูภาพแบบ ปกติก่อนว่าเป็นยังไง ตัวที่ได้มานะครับ ก็ได้มาจากเทพแกดเจิตนะครับ เป็นตัวนี้ K&F Filter Black Diffusion ครับ ใส่แล้วเป็นยังไง มันอาจจะไม่เห็นแตกต่างโดยนัยยะนะครับ แต่ว่ามันจะทำภาพให้แบบมีความละมุนมากขึ้นนิดหนึ่งฮะ ลองดูนะว่าเป็นยังไง นี่อยู่กลางแดดนะ ปุ๊บ <laughs> ดูไม่ต่าง แต่ว่า ภาพรวมเนี่ยมันจะช่วยให้มีความ soft ขึ้นมานิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ลองเข้าไปดูใน เทพแกดเจิตแล้วก็จะมีเพียบเลยนะครับของ K&F วันนี้เอามารีวิวให้ดู ตะกี้มีถ่ายภาพนิ่งไว้ลองดูเปรียบเทียบนะครับว่า มันเป็นยังไง จริงๆแล้วตัว ฟิลเตอร์พวกนี้เนี่ยใส่แล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเปิดปิดตัวเครื่องของ DJI Osmo Pocket ครับ แต่ว่าตัว K&F ตัวนี้ครับตัวนี้ ทำออกมาแล้ว เอ้ย มันปิดได้นะครับ มาลองแปะดูแล้วก็แปะยาวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องดึงออกอะไร ถ้าเกิดว่า จำเป็นหรืออะไรก็แกะออกปกตินะครับ เดี๋ยวไปหาพวก วี เอ็น ดี นิดนึง เจอกลางแดดนี้เนี่ยมันก็จะ boost ค่อนข้างเยอะพวก speed shutter อะไรต่างๆ ก็ไม่ต้องห่วงหรอกพวก DJI Osmo Pocket สาม ตัวนี้มัน ภาพมันเพียงพอใช้ทั่วไปเลย ขอบคุณเทพแกดเจิตนะครับ ส่ง K&F Black Diffusion มานะครับ ก็ลองดูภาพดู เอาออกนะครับ เอาออก ปุ๊บ อ่า มันไม่ใช่ วี เอ็น ดี นะ มันไม่ใช่ วี เอ็น ดี มันเป็นแบบเป็น Diffusion